กินอย่างไรเมื่อเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้ในเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ ซึ่งเผยแพร่สาระความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ ทีนี้ในเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเรามาดูในเรื่องของการต้องเข้ารับการรักษาก่อนนะครับ เมื่อเราต้องเข้ารับการรักษาเนี่ยเขาจะมีการรักษาอย่างไรนะครับ เมื่อต้องมีการผ่าตัดฉายแสงหรือให้ยาเคมีบำบัด ผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีความต้องการพลังงานที่เพียงพอนะครับ จะต้องการพลังงานที่เพียงพอและก็โปรตีนที่สูงขึ้น เพื่อที่จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยฟื้นตัวจากการรักษา เพราะฉะนั้นเมื่อเข้ารับการรักษานะครับ ร่างกายจะต้องการพลังงานและโปรตีนที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะเน้นบริโภคโปรตีนคุณภาพสูง ก็ได้แก่เนื้อปลา เนื้อไก่ ไข่ ถั่วเหลือง หรือเสริมด้วยอาหารทางการแพทย์ ถ้าบริโภคจากอาหารปกติได้ไม่เพียงพอนะครับ เมื่อต้องเข้ารับการรักษาเนี่ย ก็จะต้องทานอาหารประเภทโปรตีนคุณภาพสูงนะครับ ทีนี้เมื่อลำไส้อุดตันล่ะ จะต้องทานอาหารอย่างไรนะครับลำไส้อุดตันที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขกากอาหารเนี่ยก็อาจจะไปอุดตันทำให้มีอาการท้องอืดปวดท้อง เพราะฉะนั้นควรจะหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีกากใย เช่นผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสีเป็นต้นนะครับ ต่อมาเนี่ยเมื่อให้ยาเคมีบำบัด เมื่อให้ยาเคมีบำบัดผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัดอาจจะมีภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำ ทำให้ติดเชื้อได้ง่าย ควรจะบริโภคอาหารปรุงสุกด้วยความร้อนใหม่ๆ หลีกเลี่ยงอาหารสดที่เสี่ยงการปนเปื้อนเชื้อโรค เช่นผักสด ผลไม้เปลือกบาง ผลไม้ที่มีรอยช้ำ อาหารกึ่งสุกกึ่งดิบ รวมทั้งอาหารที่ตั้งทิ้งเอาไว้ หลังจากปรุงเสร็จแล้วเป็นเวลานาน ไม่ควรรับประทานน้ำแข็งที่ไม่ทราบแหล่งผลิตนะครับ ต่อมาเนี่ยกินอย่างไรไม่ให้กลับมาเป็นมะเร็งซ้ำ เมื่อหายจากมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วเนี่ยควรจะเน้นการบริโภคอาหารที่มีกากใยสูง เช่นผักผลไม้ต่างๆ ลดการบริโภคเนื้อแดง เช่นเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อแกะ ไม่ควรเกิน สามร้อยห้าสิบ กรัมต่อสัปดาห์ เทียบเท่าเนื้อสเต็กไม่เกิน สองถึงสาม ชิ้นต่อสัปดาห์ เมื่อรับประทานเนื้อแปรรูปเพิ่มขึ้น ห้าสิบ กรัม จะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้สูงขึ้นถึง หนึ่งจุดหนึ่งหก เท่า เมื่อรับประทานเนื้อแดงเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยจะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้สูงถึง หนึ่งจุดหนึ่งสอง เท่า ควรจะหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปต่างๆ เช่นไส้กรอก แฮม เบคอน หลังจากรักษาหายแล้วเนี่ยผู้ป่วยควรจะ ลดน้ำหนัก ถ้าน้ำหนักเกินนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือสาระความรู้ นะครับ ข้อแนะนำในเรื่องของการกิน กินอย่างไรเมื่อเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นั่นเองนะครับ